จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงละครรอยรักรอยบาปและคู่แค้นแสนรักเป็นรายการต่อไปนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ กิจจกโรสิยาจะมัชเช ทุกคนควรทำหน้าที่ของตนและไม่ควรประมาท
และปิดท้ายวันนี้เป็นความเสียหายจากอุบัติเหตุรถไฟขนส่งสินค้าพุ่งชนรถไฟโดยสารสายด่วนขบวนหนึ่งในรัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 13 คนบาดเจ็บอีกเกือบ 30 คนนะคะ คาดว่ายังมีผู้โดยสารติดอยู่ในตู้รถไฟจำนวนมาก ในขณะที่ตู้สินค้าก็ตกเกลื่อนรางรถไฟ ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุยังไม่ทราบแน่ชัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ